อัยการสูงสุดพร้อมคณะผู้ตรวจอัยการและอธิบดีอัยการภาค 2 ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจันทบุรีที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีและศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในการปฏิบัติภารกิจในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ช่วงเย็นวันนี้ที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีนายตระกูลวินิตนายภาคอัยการสูงสุดพร้อมด้วยนายเสกสรรบางสมบุญผู้ตรวจอัยการและนายประโมทนพสิริอธิบดีอัยการภาค 2 ได้เข้ากสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจันทบุรีเนื่องในการมาปฏิบัติภารกิจในโครงการพระราชทานความช่วยเหลือที่โรงเรียนบ้านปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีจึงเข้าสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายจักรเพชรจิตงามสุจริตประธานศาลหลักเมืองจันทบุรีและนางออนเรนูปิตุเตชะอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดจันทบุรีพร้อมข้าราชการร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งในการนี้ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยรอบศาลหลักเมืองจันทบุรีที่ได้บูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่อย่างสวยงามพร้อมได้มอบสิ่งของที่ระลึกระหว่างกันเนื่องในการมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี นอกจากนั้นนางออนเรนูปิตุเตชะอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดจันทบุรีพร้อมข้าราชการได้นำคณะอัยการสูงสุดเข้าสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่หน้ากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 ค่ายตากสินจันทบุรีเพื่อถวายราชสักการะต่อดวงวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชแก่ชาติไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะอัยการสูงสุดและข้าราชการในการเยือนจังหวัดจันทบุรีก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ